สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีสินค้ามานำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็น L สามหกศูนย์แปด นะครับ อุปกรณ์ สาม ชิ้นนะครับ มีใบมีดดันหน้าผานหกโรตารี่นะครับผม รถเดิมๆสวยๆครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท อุปกรณ์ สาม ชิ้นนะครับผม เดี๋ยวมาดูรอบๆคันกันนะครับ นี่นะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ อุปกรณ์ สาม ชิ้นครับ นี่รถใช้งาน หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด ชั่วโมงนะครับ สนใจติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม เจ็ด นะครับ สนใจมาดูรถได้ที่ ตำบลชุมแสงสงคราม อำเภอบางระกำ พิษณุโลกนะครับผม อุปกรณ์ สาม ชิ้นสวยๆเลยนะครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยว มาลองฟังเสียงเครื่องนะครับ